เอาแล้วครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่โก้นะใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่กดติดตามช่องพี่โก้ฝากน้องๆช่วยกดติดตามหรือกด Subscribe กันหน่อยนะครับผมและใครเข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยอย่าลืมนะกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งไว้เลยนะครับเพราะว่าพี่โก้จะมาสอนนะครับผมและก็อัปเดตข่าวสารใหม่ๆนะของเกม Roblox ทั้งหลายแหล่เลยทุก map เลยก็ว่าได้นะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผมสำหรับอัปเดตนี้นะ Roblox Fisch นะครับบอกได้เลยว่าโคตรสุดนะครับเพราะว่ามาทั้งเรือใหม่โอ้โหดูดิเฮ้ย เอาเรื่องนะครับสำหรับเรือใหม่นี่ วุบวับวุบวับเลยนะและก็มีมาเมืองใหม่ก็มาด้วยนะครับผมมาเรียนาเวลนะครับผมมานี้นะครับผมโอ้โห ดูดิ และคือแบบมันเหมือนกับปลาใหม่เลยนะ เรือใหม่เนี่ยคือแบบมันเหมือนกับปลาอะไรอะที่กำลังออกข่าวอยู่ตอนนี้ออกมาจากทะเลลึกแล้วตายเลยอะเฮ้ยเดี๋ยวมันมีอะไรใหม่วะเนี่ยทุกคนสว่านสำหรับชิ้นส่วนโอกาส 5% เฮ้ย หรือว่าเราต้องตามหาแล้วก็ประกอบเรือดำน้ำ แบบนี้มันก็เสร็จเลยดิเฮ้ยกำลังรอเรือดำน้ำอยู่พอดีเลยใต้พิภพต่อไปนี้เราไม่ต้องลงน้ำกันอีกต่อไปเฮ้ยมีเรือดำน้ำทั้งทีก็สบายใจดิเฮ้ย โอเคเดี๋ยวเรามาหาวิธีกันดีกว่านะครับผมว่าต้องทำเรือดำน้ำหรือว่าประกอบเรือดำน้ำได้อย่างไรนะครับ สำหรับ quest วันนี้นะครับผมคลิปนี้เนี่ยมีจบแน่นอนนะครับได้เรือดำน้ำแน่นอนใครสนใจก็คือกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระทืบไลค์อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะ ไปเลยอันดับแรกนะครับเดี๋ยวเราจะลงไปใต้นี้นะครับซึ่งมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรใต้มหาสมุทรที่เป็นภูเขาไฟนะครับผมหรือว่าใต้โลกเลยนั่นแหละเมืองใต้โลกอ่ะเอาง่ายๆนะ ไม่ใช่ใต้บาดาลนะรอบนี้มาแบบใต้โลกนะใต้ภูเขาไฟโอเค วิธีการนะครับผมเราต้องเจาะหินนะครับก่อนที่เราจะเจาะหินนะครับอันดับแรกเราต้องมีสว่านซะก่อนให้เราเดินไปนะครับที่เกาะรอตลิสเนี่ยครับตรงนี้เราอยู่ที่เกาะรอตลิสเนี่ยครับผมโอเคแล้วมาคุยกับด็อกเตอร์ตรงนี้นะครับเห็นว่าเขามีเรือดำน้ำเปลนเรือดำน้ำอยู่เพื่อที่จะให้ประกอบเป็นเรือดำน้ำเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยโคตรตื่นเต้นทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปประกอบพร้อมกันเลยนะครับซึ่งต้องการชิ้นส่วนทั้งหมด5ชิ้นด้วยกันนะครับเราจะหาจากไหนเอาเลยเฮ้ยสว่านหายังไงเนี่ยหรือว่าเราจะต้องไปคุยกับด็อกเตอร์อีกแล้วนะครับ มาด็อกเตอร์มาขอถามหน่อยแล้วกันท่านด็อกเตอร์ว่าเรือดำน้ำอันเนี้ยสร้างอย่างไรจังใด <laughs> โอเค จากนั้นนะครับก็ให้เรากดกับ NPC ไปเรื่อยๆเลยคุยกันไปเรื่อยๆแบบยาวๆเลยลูกพี่ มาเลยครับผมยาวๆรัวๆยาวๆไปครับผมคุยกันไป ไปต่อครับคุยครับผมหลังจากคุยเสร็จนะครับยาวๆกันไปเราก็ให้เปิดกระเป๋าดูนะครับเราจะได้สว่านมานี่โอ้โห สว่านอย่างเท่ทุกคน เครื่องสว่านนะครับพร้อมที่จะ ประกอบเรือดำน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมา พร้อมแล้วนะครับผมก็ลุยกันเลยนะฮะลุยกันเลยดีกว่าอย่ารอช้านะครับผมมาสำหรับเรือดำน้ำอันใหม่อยากได้แล้วโอเคพร้อม Let's go นะครับก็เดี๋ยวเราก็รอนะครับผมตอนเมืองเปิดนะครับเมืองเนี่ยก็คือเมืองใต้โลกมันจะเปิดเห็นป่ะมันจะนับถอยหลังอยู่นะครับเป็นนาทีอยู่นะครับจะเปิดอยู่เป็นช่วงๆนะซึ่งเมื่อมันเปิดเมื่อไหร่นะครับมันจะเป็นหินน่ะเกิดนะครับหินเกิดในบริเวณเกาะรอดลิสนะครับบริเวณแถวนี้เลยนะครับโอเคตรงนี้น่าจะเป็นที่ที่หินเกิดเยอะสุดแล้วเฮ้ยโอ้โหมี cutscene แอนิเมชันมาโอ้โห เดินสะดุดแล้วยังไงต่อเนี่ยเอ้ยอะไรมาบนฟ้ามองบ่เห็นเด้อภูเขาไฟระเบิดหรือเปล่า <laughs> โอเคพร้อมแล้ว let's go เราลุยเลยครับผมเจาะหินนะฮะตรงนี้กดเจาะหินไปเลยครับรึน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 เหมือนคนทำถนนนะอารมณ์นั้นทุกคน <laughs> ให้อารมณ์นั้นเลยทุกคน ชิวไปไหนนะโอเคครับเอ้ยได้ของแล้วอะโอกาสออก 5% เฮ้ยเราได้หน้าต่างโอ้โหวันแรกก็มาถึงก็ได้หน้าต่างเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยดีกว่านะครับผมว่าได้อะไรต่อนะ อยากรู้เหมือนกันได้อะไรต่อ ไปต่อครับผมไปต่อ ต่อไปนะครับเราก็เจาะส่วนต่างๆต่อนะครับผมรู้สึกว่ามันน่าจะ5ชิ้นป่ะทุกคนเมื่อกี้ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวรอดูว่าได้ชิ้นไหนต่อนะครับ เราไปกันแบบยาวๆเลยนะฮะ ยังครับยังครับ ยังบ่ได้นะครับผมตอนนี้ ยังบ่ได้เอ้ยเหมือนจะได้แล้วนะเป็น ท็อปชูเรือดำน้ำเหรอด้านบนเหรอทุกคนเฮ้ยนี่ไงโอ้โหได้ด้านบนมาเรียบร้อยนะครับ ติดบันไดมาด้วย <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเราก็ต่อไปกันเลยดีกว่านะโอเคบางอันนี่เจาะไม่ได้อะไรนะครับบอกเลยนะฮะเห็นไหมคุณไม่เจออะไรเลย <laughs> เศร้านิดนึงนะครับโอเคเดี๋ยวเราเจาะไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับเดี๋ยว รอพี่จ๋ามาช่วยทำ quest กันด้วยดีกว่าซึ่งเรือดำน้ำอันนี้คือเราต้องประกอบคนเดียวนะครับถึงจะเสร็จแต่ไม่แน่ใจว่าจะใช้กับเพื่อนได้ด้วยหรือเปล่าแต่พี่โก้ว่าน่าจะใช้ได้นะเฮ้ยนี่ไงเราได้ side fin มานะครับเหมือนจะได้แบบเป็นหางส่วนข้างมา นะครับปีกส่วนข้างมาโอเค โอเคครับมาใช้มาเจาะกันต่อเอานั่นไงพี่จ๋ามาเจาะแล้ว <laughs> แข่งกันเจาะเลยครับงานนี้เจาะไปเจาะไปเรื่อยๆครับเจาะไปเจาะไปยาวๆรู้ๆว่าไม่เจออะไรเลยไม่เจออะไรเฉยเจาะต่อครับเจาะต่อไม่เจออะไรก็เจาะเอ้ย เจอหางแล้วว่ะทุกคน blackfish นี้หางด้านหลังครับผมครบทุกอันโอเคเดี๋ยวเรามาเช็คกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับผมมาตรงนี้ก็คืออันดับแรกคือหน้าต่างนะครับผม หน้าต่างแล้วก็เป็นด้านบนนะครับเสาสัญญาณ <laughs> แล้วก็ลำตัวของเรือดำน้ำแล้วก็ส่วนหางนะครับ เมื่อกี้ส่วนครีบนะแล้วก็เป็นส่วนหางนะครับโอเคครบทั้งหมด5ชิ้นด้วยกันนะครับประมาณนี้เลย หลังจากนั้น <coughs> โอ้โหเสียงหายไปไหนเนี่ยต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับให้เราเดินกลับมาที่เดิมเลยครับผมหลังจากเราเดินมาที่เดิมให้เราหยิบชิ้นส่วนที่เราตามหาได้นะครับมาประกอบตรงนี้เลยนะครับนี่มันจะมีให้กดประกอบครับ เอาอันไหนก่อนไม่ใช่สว่านประกอบนะ <laughs> ไม่ต้องใช้สว่านเจาะนะทุกคนโอเคมายกชิ้นส่วนมาแล้วก็กดครับวางลงไปเลยทีละ1ชิ้นนี่โอเคเป็นไง เป็นหน้าต่างกันแล้วนะโอเคเริ่มเป็นเรือดำน้ำแล้วนะฮะกดไปอีก1ชิ้นครับด้านบน มาแล้วครับมาแล้วเริ่มแล้วเริ่มเป็นเรือดำน้ำแล้วนะครับ มา โลหะนะครับลำตัว body ครับ body มาเต็มเฮ้ยเป็นเรือดำน้ำแล้วปีกปีกปีกโอเคใส่ปีกครับผม ปีกมาครับปีกมาเต็มเหลือหางมานะฮะ หางเบกโอ้โหเรียบร้อยแล้วเราก็ได้นะครับเรือดำน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโอเคครับผมส่วนวิธีการใช้เดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไงนะครับหลังจากที่เราประกอบเสร็จนะครับให้เรากลับไปคุยกับ NPC นะครับผม ก็คือกลับไปคุยกับด็อกเตอร์นั่นเองนี่เราได้มาเรียบร้อยคุยกับด็อกเตอร์นะครับซึ่งเมื่อเราคุยกับด็อกเตอร์เสร็จถ้าเราเสร็จ quest นะเราประกอบอะไรเสร็จเราหาอุปกรณ์ดำน้ำเครื่องดำน้ำเนี่ยได้หมดนะครับเรือดำน้ำเนี่ยได้หมดครบทุกชิ้นแล้วก็นำไปประกอบครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็จะคุยกับด็อกเตอร์เสร็จนะครับมันก็จะมีแอนิเมชัน cutscene วันนี้ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็พร้อมที่จะขี่ได้เลยนะครับตอนนี้มารีนาเวลก็เปิดแล้วนะครับผมพร้อมที่เราจะไปตะลุยเมืองใต้บาดาลไว้เลยนะครับเดี๋ยวรอดู EP หน้าคลิปหน้าเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับหากใครชอบอย่าลืมกดติดตามให้พี่โก้ด้วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับและอย่าลืมคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าพาไป หาเบ็ดใหม่แน่นอนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม